โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม ตั้งอยู่บนพื้นที่ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย บริหารงานโดย นายมหันต์เวชไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังม่วงพิทยาคม มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ คน การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุ้มครองเด็ก การอบรมให้ความรู้คณะครูในโรงเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ให้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เรื่องการใช้วินัยเชิงบวก ความปลอดภัยทั้งในและนอกสถานศึกษา กิจกรรมตัวฉันเป็นของฉัน สร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน นำไปขยายผลให้กับคณะครูในโรงเรียน ใช้วินัยเชิงบวกไปใช้แก้ปัญหาพฤติกรรมของนักเรียนอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช้ความรุนแรงในการลงโทษนักเรียน จัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัยจากอุบัติเหตุ และบุคคลที่จะทำให้เกิดอันตรายแก่นักเรียน คำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียน ตั้งแต่เดินทางเข้าสู่ประตูโรงเรียน จนกระทั่งเดินทางกลับจากโรงเรียนถึงบ้าน การจัดการความปลอดภัยในโรงเรียน สิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สหวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง และตัวแทนนักเรียนทุกชั้นเรียน ร่วมกันสำรวจจุดเสี่ยง แก้ไขปรับปรุงจุดเสี่ยงทั้งในและนอกโรงเรียน ตามจุดเสี่ยงต่างๆ ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง ดำเนินการความพร้อมของอาคารเรียน ราวบันได ประตูหน้าต่าง พื้นอาคารแยกสัดส่วนห้องน้ำชายหญิง สำรวจระบบไฟฟ้า ตรวจสอบปลั๊กไฟ พัดลม อุปกรณ์ต่างๆ ประตูรั้วโรงเรียน มีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ให้มีความปลอดภัย เพื่อส่งเสริมการลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ และอันตรายต่อชีวิต การเดินทางที่ปลอดภัย โรงเรียนตรวจสอบสภาพรถรับส่ง ตรวจสอบประวัติและความพร้อมในการขับรถของคนขับรถ มีกฎกติกาสำหรับคนขับรถเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน จัดเก็บข้อมูลการเดินทางของนักเรียน นักเรียนส่วนใหญ่เดินทางด้วยรถรับส่งนักเรียน โรงเรียนมีมาตรการและอำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนที่นำรถจักรยานยนต์มาโรงเรียน รวมทั้งนักเรียนที่ให้ผู้ปกครองมาส่ง โดยรับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรนางิ้ว มาให้ความรู้ การขับขี่ปลอดภัยวินัยจราจร ดูแลความปลอดภัยหน้าประตูทางเข้าโรงเรียน รณรงค์ให้ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายสวมหมวกนิรภัยตลอดการขับขี่รถจักรยานยนต์ ภัยธรรมชาติและภาวะฉุกเฉิน โรงเรียนประชุมกำหนดแผนการเตรียมความพร้อม รับมือกับภัยธรรมชาติและภาวะฉุกเฉิน จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียน โดยเชิญวิทยากรผู้มีความรู้จากหน่วยงานภายนอก ดังนี้ ได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วง ให้ความรู้ในเรื่องการเอาตัวรอดและเหตุที่เกิดจากอัคคีภัย ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลสังคม มาให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ภัยจากบุคคลอันตรายและความรุนแรง โรงเรียนประชุมวางแผนการป้องกัน เพื่อสร้างความปลอดภัยจากบุคคลที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อนักเรียน นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้เพื่อจัดการข้อมูล ให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนปลอดภัยทั้งในและนอกโรงเรียน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรนางิ้ว ในการสำรวจพื้นที่เสี่ยง จุดอับ บริเวณรอบๆโรงเรียน โรงเรียนแต่งตั้งครูเวรดูแลความปลอดภัยตามจุดบริเวณต่างๆของโรงเรียนอยู่สม่ำเสมอ มีกฎระเบียบข้อปฏิบัติสำหรับบุคคลภายนอก กำหนดบริเวณเฉพาะสำหรับผู้ปกครอง หรือบุคคลภายนอกที่มาติดต่อราชการ ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกขึ้นบนอาคารเรียน ความเสี่ยงจากกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนการป้องกัน และแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนการสอนมีความปลอดภัย โดยมีการสำรวจความเสี่ยงในด้านต่างๆ อธิบายขั้นตอนการใช้อุปกรณ์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ และใช้ได้ถูกต้องไม่เกิดอันตราย ก่อนที่จะให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ หรือเผชิญกับสถานการณ์นั้นๆ เช่นกิจกรรมเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารี การทดลองวิทยาศาสตร์ กิจกรรมพละศึกษา และกิจกรรมการงานอาชีพ เป็นต้น การนำนักเรียนออกนอกสถานศึกษา โรงเรียนได้ปฏิบัติตามกฎกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการนำนักเรียนเรียนรู้นอกสถานที่ มีการตรวจสอบประวัติของคนขับรถ ตรวจสภาพรถ สำรวจเส้นทาง และทำประกันชีวิตให้กับนักเรียนทุกคน กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาความรู้ทักษะนักเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องเพศที่เหมาะสม โครงการเยาวชนวัยใส ใส่ใจรัก ให้กับนักเรียน สร้างความรู้ความเข้าใจ ในการป้องกันตนเองจากภัยทางเพศ สามารถจัดการกับสถานการณ์ที่เสี่ยง เรียนรู้คุณค่าของตนเอง และพฤติกรรมของเพื่อนๆ มีทักษะพื้นฐานเรื่องเพศศึกษา กิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมเชิงบวกให้กับนักเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนสร้างพฤติกรรมเชิงบวก ร่วมกิจอาสาต่างๆ ทั้งในสถานศึกษาและหน่วยงานภายนอก เพื่อสร้างประสบการณ์ สร้างจิตสำนึกและจิตอาสา บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ดังนี้ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมทำดีเพื่อพ่อ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับชุมชน การช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล เยี่ยมบ้านนักเรียน ประชุมผู้ปกครองทุกปีการศึกษา ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง แลกเปลี่ยนเรียนรู้พฤติกรรม ความประพฤติของนักเรียน ข้อมูลข่าวสาร ความปลอดภัย ระหว่างครูที่ปรึกษากับผู้ปกครอง แก้ไขปัญหาและส่งเสริมพฤติกรรมนักเรียนในด้านที่ดี โรงเรียนมีการดำเนินการช่วยเหลือกลุ่มเสี่ยงนำข้อมูลจากงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เกี่ยวกับอารมณ์ ความประพฤติ พฤติกรรม ความสัมพันธ์กับเพื่อน และสัมพันธภาพทางสังคมของนักเรียน เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผน ป้องกัน แก้ไขปัญหา และส่งเสริมกิจกรรมให้นักเรียน มีการพัฒนาอย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับสภาพนักเรียน เป็นรายบุคคล การบริหารจัดการในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อร่วมกันกำหนดแผนปฏิบัติการโรงเรียน นโยบาย รวมทั้งแผนการใช้งบประมาณ กำหนดโครงสร้างการปฏิบัติงาน ผู้รับผิดชอบงานกิจการนักเรียนที่ชัดเจน
ตลอดเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษา ให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติคุณต่างๆ มากมาย ดังนี้
โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม ได้รับรางวัล โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม ได้รับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเงิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม ได้รับรางวัล โรงเรียนส่งเสริมการอ่านดีระดับประเทศ ระดับมัธยมศึกษา โครงการนานมีบุ๊กรีดดิ้งคลับ ปีที่ สิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม ได้รับรางวัล สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานดีเด่นระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอบิกอวอร์ด ระดับชาติ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก